เกมกันต่อไปแน่นะจ๊ะ เกมไรเอ่ย รู้ไหมเกมอะไร <laughs> บางคนน่าจะรู้ นะจ๊ะวันนี้เราก็จะมา เล่นเกม RoV มุมเป็นสีม่วงตรงนั้นอ่ะมันจะรู้ทำไม เป็นไง ก็คือแบบมันก็จะหลายกิจกรรมมากเลยก็มีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งคือเราจะได้แล้วน่าจะได้วันที่ยี่สิบห้าใช่ไหม ใช่ได้วันที่ยี่สิบห้าเลยแหละ ก็เราช่วยเราหน่อยนะเดี๋ยวเราจะทิ้งโค้ดไว้ให้ใต้นะแต่ว่าใต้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 คำอธิบายแล้วนะ คือก็ไม่มีอะไรเยอะแล้วนะ ก็คือเราก็คือเราได้ลิกกี้แล้วด้วยนะจ๊ะ ให้ดูค้าง ค้างอ๋อได้แล้วได้แล้ว นี่เข้ามา เร็วๆสิเออ เห็นไหมนี่เราได้ตั้งสิบห้าแล้วเนี่ยโค้ดของเรา นี่นะจ๊ะคัดลอกเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ไว้ใต้ คำอธิบายนะจ๊ะ ดีเห็นไหมดูดิเองแค่สิบห้าเองวันที่ยี่สิบห้ารับรอง หนึ่งจุดศูนย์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 เปอร์เซ็นต์ ได้แน่นอน ใช้คำว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดีกว่าตรงนี้ก็ก็กิจกรรมหลายกิจกรรมเนาะ ร้อนมากเลยไม่เปิดแอร์เลย ก็อย่าลืมมารับกิจกรรมนะ เนี่ยเช็คอินก็อย่ามาเช็คชื่อก็อย่ามาเช็คด้วยนะเนี่ยเห็นไหม skin ทั้งสาม skin ดูอ่ะวุ้ยก็จะจะเล่นเป็นภารกิจการที่เราจะต้องมาเล่นเป็นทั้งหมดหกสายนะจ๊ะ เราลองหกสาย เราลองสายนี้นะแต่เรา เนี่ยเลยคนนี้จะค่ะ นี่นะครับแล้วเราก็เล่นเป็นโอเมก้าแล้วเราก็โค้งมากเลย หน้าตกไปคว่ำเลยกระดิ่งฟ้าเนี่ย ต่อมาก็จะเล่นสาย fighter นะจ๊ะ fighter แบบก็ไม่มีอะไรเล่นเลยนะ เอาเป็นว่า การที่จะ เป็นเรา ไม่มี skin บอกเลย มันแบบ นี่เท่ สวยนะ แบบเห็นไหมเห็นรอบๆเห็นไหม skin อื่นไม่มี skin ไม่มี อ๋อ ไปเปิด เปิดแล้ว เปิดแล้ว มีสกินด้วยแต่ไม่รู้อันนี้ อันนี้แรงกว่าปะ เออมันแรงกว่ามั้ง แต่เราไม่ต้องตัดสกินอันนี้มันฮีโร่ แล้วน่าจะอันนี้น่าจะแรงกว่าเออใช่ใช่ใช่อันนี้ มั้งใช่ไหม limited ใช่ไหม ใช่แต่นะมันเป็น heroic อันนี้แหละดีกว่าอีกไหม มีความกรอบทอง นี่สาย fighter ของเรานะจ๊ะสี่สี่ไปแล้วก็ใส่ไปสามสองสองแล้วก็ค่อยมาห้าไว้ให้ครั้งหนึ่งในการ ใช้ เป็น สายแทงตัวใหม่นะจ๊ะไม่ใช่โอเมก้าแล้วแน่นอนเพราะว่ามีความ support แต่ตั้งยี่สิบเอ็ดคิวบอก
Welcome to Arena of Valor.
เอ็ม แรงมาก
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
คนที่จะทำอะไร
Prepare to engage.
เราเล่นเกมมาก็เราจะทำ แล้วก็จะเข้าไปที่ดิสคอร์ดนอก
I often have scarlet dreams that are full of blood.
ตอนเริ่มเกมก็จะมี แต่ถ้าเราเล่นไปบ่อยๆแล้วมันน่าจะไม่มีเพราะว่าเราก็ยังไม่บางตัวที่เราเล่นถนัดที่สุดอะเออนั่นแหละน่าจะไม่มี ไปแล้วเขา
Life is a battle.
ต้องถ่ายที่ ชอบหนีตรงนี้แล้วก็จะใครเกิด
Executed.
ที่แท้จริงแล้วเราแต่ว่าเราไม่ได้
Those with brains don't often use them.
เลยไม่ได้กินไป
What a shame.
ที่แท้จริง ก็ แล้วแหละ
Executed.
อยากกินพรื้นี่
Get away from me!
Ultimate. An ally has been defeated.
ตอนนี้ หกนาทีผ่านไปแล้วนะ สิบนาทีต้องสิบอันแล้วนะคะ
Get away from me!
เวลาคลิปน่าจะหกนาทีแต่ในเวลา แค่นาทีเดียวเอง
Executed.
ลูกแพ้
Onslaught.
ถ้าเป็นคนเราตายก่อนแน่นอน นาทีก่อนแน่นอน เจ็ดนาทีแล้ว
I kill for a living.
จะกินไข่อะอาราม
Feel free to try again.
อะไรนะ นินจาที่เป็นไม่จำชื่อฮีโร่ยังไม่ค่อยได้ นั่นแหละเราไม่ได้เลย
Dominating.
It's over.
An ally has been defeated.
เอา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  ลืมลืม
Legendary!
ไม่รู้ว่ามีตัวอีก นะ ที่จบไปน่าจะประมาณแบบหกพัน
I often have scarlet dreams that are full of blood.
นอนไปก่อนนอนสวัสดีค่ะสีเลยมาสามคน
Come hither.
แบบ
Legendary!
skill skill ก็ใช้กับอีกตัวหนึ่ง
Legendary!
แต่ว่าเวลาได้ทำไมเพต้าสองร้อยสี่สิบกลางวะ
Your team has destroyed a tower.
ลงไปหาเพต้าดีกว่าเพน่าเพต้าไม่ใช่เพต้าจ้ะเอาผมจะลง
Fighting makes me feel truly complete.
สวัสดีค่ะ
Legendary!
ทีนี้ยังไม่ตายอ่ะมันยังไม่ตายก็ค้างตายปะ
Been defeated. An enemy has been defeated.
ขันจักแล้วอ่ะบางครั้งที่แบบเดินติดอย่างนี้ก็น่าจะแบบขันจักแร้เป็นไปได้ยืบ
Your team has destroyed a tower. Legendary!
ตายสิเวน
Legendary!
โอ้ยกลัวแบบให้มันกัดตายดิเฮ้ยแปดสิบนาทีมันไม่ต้องรอดี
Your tower has been destroyed.
หกนาที
Get away from me.
Invigorating.
Life is a battle.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอนั่นก่อน
Your team has destroyed a tower. Legendary!
ไงโอ้จะตาย
Your tower has been destroyed.
งั้นไป
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้ระหว่างตายเราต้องสต็อปไปก่อนนะ เดี๋ยวว่าเราจะนานเกิน
Ultimate.
โอเค ต่อจ้ะอืมเรา
Have defeated an enemy.
ไปบุกเลยล่าง
Your tower has been destroyed.
Oh.
กากที่สุดก็คือตายสิบคิวนะ คิวยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองคิวป่ะที่เราตายเยอะที่สุด ถ้า ตายหนักก็คือ สอง
Destroyed a tower. You have defeated an enemy.
ตอนเด็กอะตอนที่เราเล่นแรกๆเราก็สงสัยว่า
Team has destroyed a tower.
อะไรวะมันทำไมมันต้องตั้งชื่อเหมือนฮีโร่นะเออมันก็มีเออยู่ตลอดก็สุดท้ายก็ รู้กันเนาะ มันคือ เอ ไอ Play น่าจะ เล่นกับ เร็วๆสิ เออ
Your team has destroyed a tower.
ไป
Scarlet dreams that are full.
ยายาเออ ละ
Shut down.
ก่อนเราไม่ได้ แต่เราไปรักเขาแล้วก็บอกว่าเรามี เขาอะต้องหย่าเรา อย่างนั้นถ้าเราตายจาก support นี่โอ้โห ถ้าเราตาย
Come
นะเดี๋ยวเราจะเต้นตับงอยให้ดูหน้าเลย ตามไป
Get away from me.
ไม่เอา สักยี่สิบคิว นี่ ไปตีป้อมใหญ่จ้ะ จบอย่างสง่างาม <laughs> ต่อไปก่อนให้ดูความ victory ของเราจ้ะตอน Netflix อะ <laughs> บางครั้งอะตอน Netflix ก็แบบพูดเพจจนจะดู Netflix อยู่แล้วแหละ Netflix อะไรมิกก็คนใหม่คือเลยไปดูก่อนแป๊บหนึ่ง อ๋อนี่ไงมิก แต่เรายังไม่มี ก็เข้าไม่ได้นะจ๊ะโอเคคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะจ๊ะ จบกันอย่างนี้ดี จบกันแบบว่าเปิดกล่องไปสักหน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวนี้กล่องเยอะตุนไว้เยอะมากเลย แล้วได้ลิกกี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปให้ลิกกี้ให้ดูก่อนจะให้คนดูลิกกี้ของเรา นะลิกกี้ของเราจะให้ดูนี่เห็นไหมมีแล้วด้วยมีแล้วด้วยนี่ลิกกี้ อ๋อไม่มีสกิล เร็วๆสิ สาวล่อสาวล่อทอม ฮีโร่ที่เรารู้ที่เป็นทอมมั้ง เปิด นี่ มันอาจจะนานหน่อยแล้วก็ค่อยๆค่อยๆ stop ไปเนาะมันก็ไม่มีอะไรมากก็แบบเลือกชัก ชักชักชักนาไปก็แล้วกันนะโอเค จะพูดชักว่า โอเคก็เลือกชักหน้าไปยาวๆจ้าทุกคนลืมไปอย่างเงินเลยเรามีชักหน้าแล้วต้องเลือกเคสสิเอามาเคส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  เมื่อกี้ก็ว่าอยู่ทำไมมันกดไม่ได้กดผิดไปกดอันนี้โอ้ย ต่อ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  นาคอสเรามีแล้วนะจ๊ะเราไม่รู้เอามาทำไมก็ไม่รู้ขนาดที่เราเล่นไม่เป็นจ้ะอันสุดท้ายจ้ะ รู้สึกว่ามันใช้ได้ยังน่าจะใช้ไม่ได้เพราะว่าตั้งสามร้อยกว่าเลยดูแค่สองร้อยพี่ปัดเปลี่ยนชื่อด้วยจะเปลี่ยนชื่อดีไหม สองปะโอ้ยลืม มีอะไรอีกไหม อันนี้หมดกิจกรรมแล้วเปิดไม่ได้แล้ว แป๊บหนึ่ง นี่นะใครจะแลกอะไรนะกดไปที่ร้านค้าเร็วๆสิ นี่นะแล้วก็กดไปที่ฮีโร่แล้วก็กดไปที่ ได้เลยนะจ๊ะ ไป เร็ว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 ตบปากฉีกเลย ก็กดตรงนี้ได้นะ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับขอจบไปแบบ ห้าสิบได้ไหมเออห้าสิบไปได้ สามสอง อุ้ยไม่ได้วะทำไมอ่าจบหน้านี้ไปก็แล้วกัน จบแบบ สิบแปดนาทีเนาะโอเค ไปจ้ะ